ครับผมอันนี้เอาเครื่องบินของพี่ที่สนามนะครับผมพี่ที่เขาชอบ เล่นเครื่องบินความเร็วนะครับเอามา เพื่อเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์นะครับแล้วพี่เขารบกวนให้ตรวจสอบ ให้ด้วยนะครับก็เท่าที่ดูนะครับเครื่องบินโอเคนะครับแข็งแรงด้วยแล้วก็ ดีนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่ทำให้พี่เล่นแล้วมีปัญหานะครับผมดูแล้วมันมี4จุดครับจุดแรกนะครับก็คือตัว control horn นะครับ เนี่ยฮะ control horn ตัวนี้นะครับ นี่ผมไม่ทราบว่าพี่ติดตั้งเองหรือว่าให้ที่ไหนติดให้นะครับแต่ว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ามันห่างเห็นไหมฮะ เนี่ยครับมันมีร่องนะครับก็คือว่าติดตั้งเนี่ยทำให้ หลวมเห็นไหมครับ1จุดนะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ ปลายคันชักนะครับไม่ได้ใส่ก้ามปูครับจะทำให้ตรงนี้หลวมคอนได้นะครับ นี่ฮะ เพราะว่า พี่ท่านนี้นี่เล่นเครื่องบินความเร็วมานานครับประสบการณ์เยอะไม่คิดว่าไม่น่าจะพลาดตัวเครื่องบินผมเช็คแล้วก็โอเคนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยครับไม่ใส่ท่อ นะครับท่อร้อยท่อพลาสติกนะครับร้อยสังเกตนะครับเวลาผมจับบาน aileron เห็นไหมครับท่อโก่งทั้งที่จริงๆแล้ว เวลาจับบาน aileron ขยับเนี่ย นี่ใช้แรงไม่มากนะครับเวลาเครื่องบินบินเนี่ยแรงที่ปะทะมากกว่านี้อีก ข้อมันงงเห็นไหมครับจะทำให้เราบังคับไม่ได้ดังใจ ปกติเวลาจับปุ๊บก้าน servo arm ตรงนี้ต้องเลื่อนแล้ว ต้องเลื่อนได้อย่างเงี้ยครับอันดึงลงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าใช้แรง ปัญหาก็คือตอน up ครับตอน down ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นแรงดึงแต่ตอน up เนี่ยคือมันดันลวดแล้วปะทะลมปั๊บลวดจะโก่ง มันจะทำให้เครื่องบินตกได้นะครับนี่2จุด3จุดแล้วครับผม3จุดนี้หลักๆส่วนมอเตอร์นะครับติดอย่างนี้ ก็พอได้แต่ว่ามันก็ยังโยกได้นะครับถ้าใช้แรงบิดนิดนึงสังเกตนะครับ มอเตอร์จะโยกได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ยึดน็อตนะครับผม แต่ผมหากากบาทไปแล้วผมแนะนำให้ติดกากบาทครับ ติดกากบาทเพราะว่าในที่ตัวมอเตอร์ inrunner จะมีรูเอาไว้ติดกากบาททั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวลำที่ผมจะติดตั้งให้พี่ผมจะใส่กากบาทให้อย่างดีเลยครับ ครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับความสำคัญในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมขอให้เล่นเครื่องบินบังคับอย่างสนุกนะครับ N3F สวัสดีครับ